กฎเหล็กของซีรีส์คือตอนที่หนึ่งจะต้องรั้งคนดูเอาไว้ให้ได้ครับ ถ้าเกิดว่าตอนที่หนึ่งรั้งคนดูไว้ไม่ได้เนี่ย ตอนต่อไปเนี่ยความผิดหวังมันจะเริ่มมากขึ้น เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์ไทยเรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสอยู่ใน Netflix ตอนนี้ครับ นั่นคือ School Tales โรงเรียนผีมีอยู่ว่า
เขาว่ากันว่า ทุกโรงเรียนมีเรื่องเล่า
ก่อนอื่นต้องเตือนก่อนนะครับว่าคลิปนี้มีเนื้อหาที่จะ spoil ตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่ห้านะแค่หนึ่งกับห้านะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ดูแค่ตอนที่หนึ่งกับตอนที่ห้ามาอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเรื่องของแบบว่าการรั้งคนดูไว้ในตอนที่หนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างผิดหวังแล้วก็รั้งไว้ไม่ได้ทำให้ผมไม่สามารถดูตอนที่สอง สาม สี่หรือว่าหก เจ็ด แปดได้แต่ว่าตอนที่ห้าเนี่ยเป็นตอนที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดว่าเป็นตอนที่แบบดีที่สุดเนาะวันนี้ก็เลยจะมาวิเคราะห์เพื่อนๆฟังว่าทำไมตอนที่หนึ่งเขาไม่สามารถรั้งคนดูเอาไว้ได้แล้วคนที่ดูตอนต่อๆไปที่เหลือเนี่ยยิ่งทำให้เกิดความผิดหวังมากขึ้นไปอีกกับ School Tales โรงเรียนผีมีอยู่ว่าครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ว่าทำไมเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยออกมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปดูความแตกต่างตรงนี้นิดนึงนะมันเป็นศาสตร์ของภาพยนตร์นะความแตกต่างที่ผมว่าคือระหว่างซีรีส์กับภาพยนตร์เนี่ยมันต่างกันยังไงเริ่มด้วยภาพยนตร์ก่อนนะครับภาพยนตร์หรือว่าหนังที่ฉายตามโรงภาพยนตร์นี่แหละคือเขาจะถูกตีกรอบด้วยเรื่องของเวลาซึ่งระยะเวลาส่วนใหญ่ของหนังที่เราดูๆกันเนี่ยก็จะอยู่ใน range ระยะเวลาประมาณที่แบบเก้าสิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีประมาณนี้ใช่ไหมบางเรื่อง story ยาวๆหน่อยก็กินไปแบบหนึ่งร้อยห้าสิบหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเลยก็มีซึ่งหน้าที่ของภาพยนตร์ก็คือจะต้องเล่าเรื่องราวที่ต้องการจะสื่อสารให้กับคนดูเนี่ยภายในระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงนี้ให้ได้และต้องเป็น สองถึงสาม ชั่วโมงที่ไม่น่าเบื่อและตรึงคนดูเอาไว้ให้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบใช่ไหมแต่ซีรีส์จะไม่เหมือนกับภาพยนตร์ครับถึงแม้ว่ารูปแบบการสื่อสารจะออกมาคล้ายกันนะเนาะคือศาสตร์ของภาพยนตร์ภาพกับเสียงหรือว่า ambient ต่างๆเนี่ยมันก็ถูกหลอมรวมกันเป็นฟิล์มอะแต่ซีรีส์เนี่ยไม่มีขอบเขตเรื่องการจำกัดเวลาครับว่าจะต้องเล่าภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงให้จบซีรีส์สามารถเล่นกับอะไรที่กว้างกว่าได้คือคุณจะเล่าเรื่องยาวๆไปเลยก็ได้แบบเรื่องเดียวแบบ หกเจ็ด ซีซั่นเหมือนแบบ Game of Thrones หรือว่า Breaking Bad Stranger Things อะไรเงี้ยคือเนื้อเรื่องเดียวยิงยาวๆไปเลยต่อๆกันไปหรือคุณจะทำให้สั้นลงอีกคือหนึ่งซีซั่นคือหนึ่งเรื่อง เปิดซีซั่นใหม่ก็เป็นเรื่องใหม่ เช่น American Horror Story ที่มีความยาวที่แบบสั้นลงมาใช่ไหม คนดูจะสามารถรับรสชาติใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ ได้ในซีซั่นถัดไป ก็คือยกพล็อตเรื่องใหม่เลยเป็นเรื่องใหม่เลยที่ไม่เกี่ยวกับซีซั่นแรกอะไรเงี้ย หรือจะซอยย่อยลงมาให้แบบสั้นอีก คือ หนึ่ง เรื่องหนึ่ง episode เช่น Black Mirror หนึ่ง ตอนหนึ่ง episode แล้วก็จบเข้าตอนใหม่ก็จะเป็นเรื่องใหม่ไปเลย โดยที่เปลี่ยนตัวนักแสดงเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเทคโนโลยีทั้งหมดให้ไม่มีความเกี่ยวโยงกับตอนแรกไปเลยอะไรทำนองนั้นเนาะแต่ก็ใช่ว่าซีรีส์เนี่ยจะไม่มีข้อจำกัดทางด้านเวลาแล้วมันจะไม่มีข้อจำกัดอีกเลยไอ้ระยะเวลาที่เล่นได้เท่าไหร่ก็ได้นี่แหละครับมันกลับกลายเป็นดาบสองคมให้กับซีรีส์เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถตรึงคนดูให้ดูต่อใน อี พี ต่อไปได้อะหรือตอนแรกเนี่ยดึงคนดูไว้ไม่ได้อะตอนที่สองเขาอาจจะไม่ดูอีกเลยก็ได้ก็ตอนแรกเขาดูไปแล้วแบบมันไม่สนุกอะเขาจะดูต่อทำไมอะถูกปะผลจากการสำรวจนะครับทุกซีรีส์ที่มีอยู่บนโลกตอนนี้นะตอนที่มีคนรับชมมากที่สุดส่วนใหญ่แล้วอะจะเป็นตอนที่หนึ่งหรือว่าตอนแรกนั่นเองนั่นก็เพราะว่าตอนที่หนึ่งอะจะเป็นเหมือนกับเปิดใจว่าเขาควรดูตอนต่อไปหรือเปล่าซึ่งหลังจากตอนที่หนึ่งอะยอดวิวจะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเว้ยคือถอยถอยถอยลงมาเรื่อยๆก็ขึ้นอยู่กับว่าสามารถตรึงคนดูเอาไว้ได้กี่ อี พี หรือว่ากี่ episode บางคนเนี่ยถอยออกไปกลางทางคุณอาจจะบอกว่าซีรีส์บางเรื่องเนี่ยเออสนุกนะแต่ดูไม่จบเพราะกลับมาจากที่ทำงานก็แบบเหนื่อยแล้วอะจริงอยู่ที่กลับมาจากที่ทำงานคุณเหนื่อยเลยไม่อยากดูต่อแต่นั่นก็แสดงว่าซีรีส์เรื่องนั้นอะไม่สามารถทำให้คุณข้ามความเหนื่อยของคุณเพื่อมาดูซีรีส์ของเขาได้จริงปะคือถ้าสนุกจริงอะและน่าติดตามจริงเราจะต้องแบบรีบกลับมาเพื่อดูให้ได้เลยแต่มันก็ไม่เสมอไปครับเป็นแค่แบบหลักการวิเคราะห์เฉยปัจจัยต่างๆมันมีเยอะเลยที่แบบทำให้เราดูต่อไม่จบและ episode แรกที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้แหละมันสำคัญมากเพราะ episode แรกเนี่ยเป็นแบบเหมือนตอนวัดใจอะตอนที่จะบอก mood and tone โดยรวมของซีรีส์เรื่องนี้ทั้งหมดว่า production เป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงนักแสดงหลักๆเป็นยังไงเล่นดีไหมบทเป็นยังไงคือตอนแรกผู้กำกับเนี่ยจะต้องยัดทุกอย่างเพื่อให้คนดูเนี่ยดูต่อให้ได้พอตอนแรกเอาคนดูอยู่หมัดปุ๊บที่เหลือก็วางจุดสำคัญสำคัญเอาไว้ช่วงท้าย อี พี อ่ะสังเกตว่าทุกท้าย อี พี จะมีความแบบทำให้เราอยากดูต่อใน อี พี ต่อไปเนาะหรือแบบที่เราบ่นๆกันว่าเฮ้ยทำไมต้องตัดจบอย่างนี้ว่าแบบบางซีรีส์แบบอัพโหลดอาทิตย์ต่อไปอะไรเงี้ยเราก็จะแบบกระวนกระวายอยากดูต่อเนาะและ School Tales ซีรีส์ที่เรากำลังจะพูดถึงในตอนนี้ครับเขาไม่สามารถทำให้ผมดูตอนต่อๆไปได้เหตุผลจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเหตุผลเนี่ยมันตรงกับทุกคนหรือเปล่าหรือว่าแบบบางคนมีเหตุผลที่นอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับด้วยความที่เป็น original จาก comics มาก่อนนะครับเรื่องราวแฟนคลับบางกลุ่มนั้นน่ะเขาเคยอ่านกันมาแล้วใช่ไหมนั่นแสดงว่าจะต้องมีการแบบเปรียบเทียบมันเกิดขึ้นซึ่งในเมื่อหยิบพล็อตจาก comic มาตัวทีม production เองก็จะมีหน้าที่ที่แบบต้องสร้าง visual ให้แบบว่าล้นออกมาจากงานวาดให้ดีที่สุดโดยยังคงอารมณ์เรื่องราวหลักใน comic เอาไว้แต่การเปรียบเทียบกับ comic เนี่ยมันกลับไม่ใช่กระแสตอบกลับซะส่วนใหญ่อะถูกปะกระแสตอบกลับส่วนใหญ่คือในเรื่องของบทการแสดงความสมเหตุสมผลของเรื่องเนี่ยมันแทบจะกระจายไปคนละทิศละทางเลยอย่างที่ผมบอกก็คือผมดูตอนแรกไปครับเพราะตัวซีรีส์เองเนี่ยไม่สามารถดึงผมให้ดูตอนต่อๆไปได้แล้วก็ข้ามไปดูตอนที่ห้าเลยที่น่าจะเป็นตอนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดว่าเป็นดีที่สุดของซีรีส์เรื่องนี้แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกคนฟังอีกว่าทำไมตอนที่ห้าถึงถูกพูดว่าเป็นตอนที่ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากตอนที่หนึ่งก่อนสิ่งที่ผมได้รับรู้จากตอนที่หนึ่งคือผมว่านักแสดงเขาอะ สามารถเล่นได้ดีกว่านี้นะคือดูแล้วเหมือนเขาแบบเล่นไม่ได้แย่นะไม่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะแต่ด้วยความที่บทกับ dialogue มันแปลกๆอะเขาถูกวางบทวางคำพูดมาแบบนั้นอะมันเลยเหมือนกับเป็นกรอบสวมให้เขาว่าเขาจะต้องเล่นแบบนี้แสดงอารมณ์แบบนี้ออกมาเราจะเห็นนักแสดงอาชีพหลายๆคนอะเล่นเรื่องนี้ดีมากเลยแต่พอไปเล่นอีกเรื่องนึงอะแบบก็ไม่ดีเท่าเรื่องแรกอะทำไมเหมือนคนละคนเล่นกันนะอะไรเงี้ยนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าบทและก็ dialogue ครับที่เขาถูกยัดใส่ด้วยครับซึ่งนักแสดงอะผมว่าก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะในเรื่องนี้นะสามารถเล่นได้ดีกว่านี้อีกแต่เนื้อเรื่องนี่แหละครับโคตรจะแบบไม่ค่อย make sense อะในหลายๆอย่างมากๆเลยคือ episode แรกเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าทุก เจ็ดโมงเช้าจะต้องมีชื่อวิชาเขียนบนกระดานดำใช่ปะและทุกคนในห้องนั้นน่ะจะต้องเอาหนังสือวิชานั้นน่ะมาจากบ้านไปถ้าใครไม่เอามาจะต้องตายสมมติว่าบนกระดานดำเขียนว่าคณิตศาสตร์ทุกคนจะต้องเอาหนังสือคณิตศาสตร์มาจากบ้านทุกคนเออใครที่ไม่เอาหนังสือคณิตศาสตร์บนนั้นจะต้องตายนั่นเองแล้วก็จะมีเด็กอยู่คนหนึ่งที่ชื่อคิวเนี่ยซึ่งเหมือนเป็นเพื่อนในห้องเนี่ยบูลลี่ให้ต้องมาตอนเจ็ดโมงมาถ่ายรูปที่กระดานดำแล้วส่งเข้าไลน์กลุ่มว่าวันนี้เนี่ยคำสาปในห้องบนกระดานดำหน่อยเขียนวิชาอะไรอยู่บนกระดานดำเพื่อนในห้องจะต้องเตรียมหนังสือวิชานั้นมาให้ได้ทันนั่นเองคือเหมือนคิวเป็นคนที่แบบเหมือนถูกบูลลี่ให้แบบว่าเฮ้ยมึงต้องแบบมาประมาณเจ็ดโมงนะเพื่อแบบมาถ่ายรูปบนกระดานแล้วส่งให้พวกกูกูจะได้เตรียมแบบว่าหนังสือมาทันอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นคนแบบเหมือนเป็นเบ้ในห้องที่แบบต้องคอยรับใช้เพื่อนในห้องครับคำถามข้อแรกคือคิวเป็นเด็กที่ต้องมาดูกระดานดำตอนเจ็ดโมงเช้าว่าคำสาปเขียนได้ว่าอะไรแล้วคิวรู้ได้ไงว่าจะต้องเอาวิชาอะไรมาเพราะว่ากว่าคิวจะรู้คือคิวต้องมาโรงเรียนแล้วถูกปะก็มาถึงโรงเรียนแล้วอะถ่ายรูปส่งมาให้เพื่อนดูในกลุ่มแล้วก็ให้เพื่อนเตรียมหนังสือวิชานั้นมาแล้วตัวเขาเองอะทำยังไงหรือว่าต้องมาโรงเรียนเพื่อดูกระดานดำถ่ายรูปส่งเข้าแบบไลน์กลุ่มแล้วก็กลับบ้านไปอีกรอบนึงเพื่อไปเอาหนังสือวิชานั้นมาหรือเปล่าเพราะในเรื่องบอกว่าคิวเป็นคนที่บ้านใกล้โรงเรียนมากที่สุดไงแต่เหมือนกับว่าหนังก็ไม่ได้เล่าว่ากลับบ้านไปเอาหนังสืออีกรอบแล้วแบบมาโรงเรียนอีกรอบหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะหรือว่าดูข้ามไปก็ไม่รู้ซึ่งข้อสงสัยต่อมาของเราก็คืออ้าวแล้วทำไมเพื่อนในห้องเนี่ยมีอำนาจสูงกว่าคิวล่ะทำไมคิวต้องเป็นคนทำหน้าที่นี้คือถ้าไม่ทำพวกนั้นก็ตายหมดถูกไหมก็พวกนั้นเป็นคนแกล้งคิวอะเนี่ยพล็อตเรื่องแบบเดาได้ง่ายมากนะว่าตอนจบเนี่ยจะเป็นยังไงคนที่ถูกบูลลี่คนโดนบูลลี่คนบูลลี่กลุ่มอำนาจอยู่ในมือไม่บอกเพื่อนว่าวิชาอะไรสุดท้ายก็ต้องตายยกห้องอยู่ดีถูกปะมันเดาได้ไม่ยากเลยแล้วทำไมคนบ้านใกล้ถึงต้องเป็นคนทำ <laughs> มันมันไม่มีอะไร make sense เลยว่าคนที่อยู่บ้านไกลจะมีอำนาจมากกว่าอะไรเงี้ยและจะมีฉากหนึ่งที่ตัวละครในห้องบอกคิวให้มาช้ากว่านี้ครับเพราะว่าบอกตอนเจ็ดโมงเนี่ยพวกเขามากันไม่ทันบางทีพ่อเขาออกตอนแบบหกโมงครึ่งอย่างเงี้ยแล้วคิวส่งเข้าไลน์กลุ่มตอนเจ็ดโมงอ่ะมันไม่ทัน แล้วเพื่อนก็ขู่ว่าเออเนี่ยถ้ามึงไม่มาก่อนเจ็ดโมงนะพวกกูจะไม่ให้มึงอยู่ในกลุ่มรายงานของอาจารย์นะ นี่ผมผมอันนี้ผมก็งงนะว่าอ้าวทำไมไม่ให้อยู่ในกลุ่มรายงานคือถ้าไม่ทำไม่ให้อยู่ในกลุ่มรายงานแต่คิวก็สามารถทำให้พวกมึงตายยกห้องได้นะคือคนถืออำนาจจริงๆอ่ะคือคิวไงพวกคนในห้องก็น่าจะต้องเชื่อฟังหรือเปล่าแต่ตัวซีรีส์ทำออกมาแบบย้อนแย้งมากๆว่าทำไมคนอื่นต้องมีอำนาจเยอะกว่าคิวอะไรทำนองนั้นนะและมีฉากหนึ่งครับที่เพื่อนคนหนึ่งลืมเอาหนังสือมาเลยต้องรีบไปหาซื้อที่สหกรณ์หรือไม่ก็ไปยืมเพื่อนข้างห้องอ่ะแต่ปรากฏว่าคนในห้องน่ะด่าว่าปัญญาอ่อนแล้วก็ถามว่าถ้าลืมเอาหนังสือมาจะตายจริงเหรอวะ อันนี้ผมตอนผมดูก็แบบเอ้าแล้วถ้าไม่เชื่อคำสาปนี้แล้วแล้วจะให้คิวถ่ายรูปส่งในกลุ่มทำไมวะทำไมมึงไม่ลองไม่เอาแบบไม่ต้องเอาหนังสือไปเองอะอย่างนั้นก็ได้ก็ก็ไม่เชื่อเลยเอามาทำไมก็ไม่ต้องเตรียมหนังสือมาดิก็ไม่เชื่อถูกปะและมีตอนที่คิวโดนบังคับให้มาก่อนเจ็ดโมงครับเพราะมีความเชื่อว่าถ้ามาก่อนเจ็ดโมงอ่ะจะเห็นผีเขียนกระดานดำอยู่เว้ยว่าเขียนเขียนวิชาอะไรอะไรเงี้ยคิวก็เลยมาก่อนเจ็ดโมงพร้อมกับไลฟ์สดในกลุ่มให้ทุกคนดูด้วยว่าก่อนเจ็ดโมงจะเจอหรือเปล่าในห้องเรียนนั้นน่ะสรุปก็คือคิวเจอผีจริงๆจนสลบไปตื่นมาอีกทีคืออยู่ในห้องพยาบาลกับตาลที่เป็นนางเอกของเรื่องอ่ะที่แบบคอยช่วยเหลือคิวตลอดคอยให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยนะทีนี้มันก็มีความเอ๊ะตรงนี้ครับคือน็อตที่เป็นเพื่อนแบบเหมือนเป็นหัวโจกของห้องอ่ะเออแบบเฮลเฮลหน่อยเหมือนเป็นนักเลงหน่อยนะก็ถามตาลกลับว่าเมื่อกี้ที่ห้องพยาบาลอ่ะไปทำอะไรกันมาตาลก็ตอบกลับว่าน็อตนี่มันโรงเรียนนะไม่ใช่โรงแรมผม <laughs> เดี๋ยว ทำไมทำไมถึงยัดเยียดเรื่องอะไรนี้ใส่เข้ามาต้องการจะสื่ออะไรผมผมก็พยายามนึกนะว่าหนังต้องการจะสื่ออะไรตอนนั้นผมก็ pause แล้วก็คิดว่าเขากำลังจะบอกอะไรผมวะอยากให้รับรู้เรื่องราวเพศสัมพันธ์ของเด็กมัธยมเหรอในห้องพยาบาลนี่เหรอหรือว่าตีแผ่การมีอะไรกันในโรงเรียนหรือเปล่าทำไมจู่ๆเรื่อง sexual มันถึงโผล่เข้ามาได้อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆคือการไปห้องพยาบาลมันไม่ได้สื่อไปในทางนั้นสักเท่าไหร่นะทำไมตัวละครน็อตถึงคิดว่าผู้ชายกับผู้หญิงในห้องพยาบาลสองต่อสองของโรงเรียนจะต้องมีอะไรกันในนั้นไม่เข้าใจหรือว่าเคยเกิดเหตุการณ์นี้หรือเปล่าเหมือนหนังพยายามจะแบบเออถ้าเป็นเรื่องของวัยรุ่นมัธยมเนี่ยจากสถิติก็มักจะมีเซ็กส์ครั้งแรกกันในช่วงนี้ก็เลยต้องการที่ใส่เรื่องแบบนี้เข้ามาให้มัน impact ต่อเด็กมัธยมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับต่อมาตัวละครก็คุยกันเรื่องความสัมพันธ์น็อตกับตาลเนี่ยว่าเคยมีอะไรกันเคยได้กันแล้วเป็นเรื่องราวความรักที่น็อตหึงตาลเพราะว่าแบบไปชอบคิวไงชอบให้คำปรึกษาคิวอะไรเงี้ยคิวมันก็เป็นเด็กแบบรั้งท้ายทุกคนเกลียดคิวตอนนี้ผมก็แบบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้เรื่องเอาหนังสือมาตามวิชาบนกระดานดำเนี่ยคำสาปอะไรนั่นน่ะยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่เลยตอนนี้ยัดเรื่องความรักของตัวละครเขาอีกก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่อง sexual อีกใช่ไหมมันมันถูกตีกันมั่วหมดเลยครับตอนนี้ช่วงท้ายๆของซีรีส์อ่ะผมไม่รู้ว่าจะรับรู้เรื่องราวทางไหนของซีรีส์แล้วแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกำลังเริ่มงงแล้วนะและเรื่องราวอีลุงตุงนางเมื่อกี้ทั้งหมดที่ผมได้พูดไปอ่ะมันยังมากไม่พอใช่ไหมมันยังมีอีกนะมันมีประโยคที่บอกว่าคิวก็คือขี้ข้าราชการที่โกงเงินภาษีพวกเรามาเรียนตอนนี้ผมก็ <laughs> ผมเริ่มตามไม่ทันแล้วว่าสรุปซีรีส์ยัดอะไรมาบ้างคืองงไปหมดเลยแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องหรือว่าแค่อยากจะใส่มาแบบใส่ความเป็นการเมืองเข้ามาเพื่อให้ทุกคนเฮให้คนหนำใจอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าคือยิ่งดูยิ่งเกิดคำถามครับแล้วบางการสื่อสารของตัวละครมันก็ไม่ต้องมีก็ได้อะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเลยอะไม่เกิดผลกระทบทางด้านความรู้สึกเลยอย่างตอนสุดท้ายที่คิวส่งกระดานดำวันอื่นไปอะที่แบบว่าเออกูเริ่มเกลียดพวกมึงนะกูรู้ความลับของพวกมึงที่แบบพวกมึงเกลียดกูอะไรเงี้ยก็เลยเอารูปกระดานดำเก่าวันก่อนๆอะส่งไปไว้ที่แบบไม่ใช่วันนั้นที่เขียนมานะคนละวิชานะแทนที่จะส่งวิชากระดานดำของวันนั้นแต่ว่าส่งส่งรูปอื่นไปทำให้ทุกคนหยิบหนังสือผิดหมดเลยแล้วก็ตายหมดเลยที่คิวทำแบบนี้เพราะว่าไปได้ยินตาลพูดถึงเขาว่าคิวกับตาลนะได้กันแล้วก็แค่เล่นๆแหละก็ไม่ได้จริงจังอะไรผมว่า ไอ้จุดความสัมพันธ์ตัวละครเนี่ยมันมันไม่ต้องมีก็ได้อะตอนนี้กำลังงงอยู่นะสรุปสรุปตาลคือได้ได้กับทั้งคิวได้ทั้งทั้งน็อตใช่ไหมแล้วสรุปคือตาลก็แค่เล่นๆกับทุกคนก็ไม่ได้จริงจังอะไรไม่ได้จริงจังกับคิวด้วยซ้ำพยายามลงล็อกทำความเข้าใจตรงนี้ว่าอ๋อโอเคตาลแค่เล่นๆนะแล้วคิวก็โดนกลั่นแกล้งกันทุกคนถึงแม้ว่าที่ปรึกษาคนเดียวที่มีก็คือตาลก็ยังโดนแบบโดนทำร้ายอะไรเงี้ยโอเคงั้นก็ส่งภาพวิชากระดานดำวันอื่นไปเพื่อให้ทุกคนหยิบหนังสือมาผิดแล้วก็ตายให้หมดเนาะแต่ผมว่าจุดเนี้ยจุดเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครอะเรื่องเรื่องแบบตาลแบบมีเซ็กกับคนนู้นคนนี้ทีอะมันไม่ต้องมีก็ได้อะผมว่าถ้าคิวแบบแอบไปได้ยินตาลคุยกับน็อตหรือว่าเพื่อนในห้องอะประมาณว่าแบบขำมันทั้งห้องอะแล้วตาลก็แบบนี่ฉันจะต้องเล่นละครมาจนกว่าฉันจะจบม หกเลยเหรอวะคือเพื่อให้คิวมันยอมถ่ายรูปส่งมาให้พวกมึงทุกวันอะคือกูไม่อยากอยู่ใกล้มันเว้ย แขกแหยงอะไรเงี้ยผมว่ามาเวนี้มันน่าจะแบบดิบมากกว่าปะแบบไม่ใช่แบบเรื่องแบบมีเซ็กเรื่องความรักอะไรเงี้ยคือตาลก็เป็นคนเกลียดคิวอะแต่แค่แบบว่าต้องทำเพราะว่าเพื่อนทั้งห้องหวังเพราะว่าคิวชอบตาลอะไรอย่างเงี้ยมันเออผมว่ามันน่าจะดีกว่าและอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ครับถูกพูดถึงก็คือฉากแหวะแหวะเลือดสาดเลือดสาดอะแล้วแบบจะค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าเลือดมันเยอะเลยพูดถูกพูดถึงเยอะมากแล้ว ซี จี ฉากเลือดพุ่งๆฉากอะไรพวกเนี้ยมันมันลอยมากครับงานรีบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าคนที่ทำอ่ะเขามีฝีมือทำได้มากกว่านี้นะเขาเขาทำได้มากกว่านี้แหละแต่ผมว่าเขาอาจจะโดนบีบเวลามาหรือเปล่าทำให้เขาแบบว่ามีเวลาทำไม่ทันอะไรเงี้ยอันนี้ไม่แน่ใจจากประสบการณ์คนที่เคยทำมานะครับมันทำได้ดีกว่านี้แน่นอนแต่ว่าคนที่ทำเขาอาจจะแบบว่าไม่มีเวลาโดนบีบให้ render ส่งอะไรเงี้ยผมพอจะเข้าใจจุดนี้นะแล้วก็เสียงจิ้วๆตอนแบบเปิดหน้าจอโทรศัพท์มาแล้วแบบมันมันจะมี display pop-up ที่เป็น info ขึ้นจอแชทด้านซ้ายของจอหรือว่าบนซีรีส์มันก็จะมีแบบจิ้วจิ้ว
สามารถ
ผมว่าไม่ไม่ต้องมีก็ได้ คือมันไม่ใช่หนังเทคโนโลยีเลยอะในชีวิตจริงเราเข้าแอปมามันมีเสียงฟิวฟิวไว้มันมันไม่มีนะมันเลยทำให้แบบไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ ในส่วนของ color grading ครับ ถามว่าสวยไหมมันก็สวยแหละ แต่ว่ามันฟุ้งเกินไปหรือเปล่า มันดูไม่ค่อย real เลยอะคือเหมือนผมดูมิวสิกวิดีโออะทุกคนลองนึกดิ ทุกคนเคยดูมิวสิกวิดีโอใช่ไหมแล้วลองกลับไปดูซีรีส์เรื่องเนี้ยแล้วลองนึกดูว่ากำลังดูมิวสิกวิดีโออยู่อะคือมันใช่เลยอะแล้วพอสีมันโดนย้อมเยอะๆครับ มันทำให้เราเข้าไม่ถึงสถานที่เข้าไม่ถึงแบบเรื่องอะแก่นเรื่องมันมันทำให้เราแบบเหมือนไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นอะผมขอยกตัวอย่างซีรีส์พล็อตเรื่องใกล้ๆกันนะ อย่างแบบเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนเงี้ยเราจะสังเกตโทนได้ว่าเขาจะไม่ค่อยย้อมเยอะมาก เขาจะไม่ค่อยใส่แบบ creative color เข้าไปอะคือทำให้สีมันออกมาจริงที่สุด ออกมาวังเวงเวง แต่แบบไม่ถึงกับใส่ filter color ให้มันเกินความเป็นจริงมากขนาดนั้น หรือเพราะว่าตัว School Tales เนี่ยอยากจะให้มันออกแนวแฟนตาซีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะช่วง ห้า นาทีแรกเนี่ยก็มีการปล่อยพลังจากผีอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะแบบอยากให้เอ้ยมันดูแฟนตาซีไปเลยดูแบบไม่ real ไปเลย อันนี้ก็ไม่รู้จุดประสงค์ของเขานะครับ ทีนี้พอดูตอนจบเนี่ยผมก็เลยกดไปดูตอนที่ ห้า เลย เพราะว่าตอนที่ ห้า เป็นตอนที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดใช่ไหมว่าเป็นตอนที่ดีที่สุด รวมถึงเป็นตอนที่ตลกที่สุดด้วย หลายคนบอกว่าถ้าทุกตอนมา way นี้น่าจะ work ในความคิดของผมคือที่ตอนที่ ห้า เป็นตอนที่ดีที่สุดอะแล้วก็ป๊อปออกมามากกว่าตอนอื่นของซีรีส์ก็เพราะว่าอาจจะเพราะว่าอยู่ท่ามกลาง ทุกตอนที่ทุกคนผิดหวังหรือเปล่ามันเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาอีกทั้งยังตลกอีกด้วยไงก็คือทุกตอนมาเวแบบซีเรียสซีเรียสเลยแล้วมันก็ผิดหวังใช่ไหมแล้วว่าเจอตอนเนี้ยมันตลกไงฉีกออกไปเลยอะเลยทำให้ตอนเนี้ยป๊อปขึ้นมาแล้วก็เด่นขึ้นมาได้แต่ถ้าสมมุตินะครับสมมุติว่าทุกตอนของ School Tales อะตลกหมดเลยเหมือนตอนที่ห้าหมดเลยอะลองลองนึกดูนะเราก็ต้องมาคิดอีกทีนะว่าภาพรวมมันจะยัง work อยู่ไหมเพราะว่าที่ตอนที่ห้าดีเนี่ยมันอาจจะเพราะอยู่ท่ามกลางทุกตอนที่มันน่าผิดหวังจากคนดูไงก็เลยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงเยอะเนาะอีกเรื่องนึงที่ผมนึกถึงตอนที่ผมดูตอนที่ห้าจบผมนึกถึงเรื่องเทอมสองสยองขวัญนะไม่รู้ทุกคนดูกันยังนะเทอมสองสยองขวัญเนี่ยแบ่งออกเป็นสามตอนครับมีมี spoil นิดนึงนะแล้วเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องตลกที่คุณกิต Three Man Down เป็นคนแบกความตลกนี้ไว้อะสรุปตอนที่ผมไปดูรอบสื่อตอนสุดท้ายเป็นตอนที่ทุกคนเฮมากที่สุดขำแล้วก็ชอบมากที่สุดเพราะสองตอนแรกอาจจะทำออกมาได้แบบไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่และความตลกขำขันนะมันสร้างความรู้สึกแบบ positive ให้กับคนดูไงเดินออกจากโรงแล้วคนดูพูดถึงมันแบบอิ่มเอมใจมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะและสุดท้ายในส่วนของ School Tales ครับผมว่าบางทีตอนอยู่ในหน้ากระดาษหรือว่าตอนที่เป็นมังงะอาจจะ work กว่าก็ได้นะด้วยเพราะว่าความเป็นหนังสือการ์ตูนอ่ะมันทำให้คนอ่านอ่ะต่อยอดจินตนาการของตัวเขาเองได้ไงแต่พอถูกนำมาสร้างภาพยนตร์อ่ะอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะทำมาแบบต้องแบบคำนึงถึงที่ตามมาจะไปยึดหลักแบบมังงะแบบเต็มๆมันก็อาจจะไม่ work ก็ได้บางทีอาจจะต้องปรับบทนิดนึงเพื่อให้มันเข้ากับศาสตร์แห่งความเป็นภาพยนตร์อ่ะบางทีความ over fantasy อ่ะมันอาจจะ work แค่แบบบนหน้ากระดาษก็ได้แต่พอทำออกมาอยู่ในรูปแบบของภาพและเสียงอ่ะมันอาจจะไม่ค่อย work สังเกตดูหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเกมหรือว่าการ์ตูนอะไรต่างๆที่พอถูกสร้างเป็นหนังอ่ะมันมักจะไม่ค่อยได้รับการตอบรับเหมือนต้นฉบับสักเท่าไหร่ แต่นี่ก็คือ School Tales แล้วก็วิเคราะห์ทั้งหมดว่าทำไมถึงคนถึงไม่ชอบอันนี้มันก็มุมมองผมนะแต่ไม่รู้ทุกคนเป็นยังไงทุกคนที่เห็นยังไงลองคอมเมนต์มาได้นะครับเพราะจากที่อ่านคอมเมนต์อะกระแสแบบไปทางไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วก็แต่ละคนก็มีเหตุผลของตัวเองอะเออแล้วนี่ก็คือเหตุผลของผมทุกคนลองคอมเมนต์เหตุผลของตัวเองมานะแต่ส่วนตัวผมเองอะผมยังแบบชอบแนวแบบว่า horror school อยู่นะเพราะว่าโรงเรียนไทยอะมันค่อนข้างจะน่าสนใจไงอย่างตอนที่เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนออกมาผมชอบมากนะทุกตอนเลยมีเอกลักษณ์ของแต่ละตอนไม่รู้ว่าทุกคนชอบเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนป่ะถ้าเกิดว่าใครชอบอยากให้แบบลองวิจารณ์หรือว่าลองแบบว่าวิเคราะห์ดูก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้สำหรับผมเนสสัมภเวสิงก็จะมีมันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ